ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับวีอีกแล้วนะคะ วันนี้วีจะมารีวิวคลิปวิดีโอในชื่อเรื่อง วิธีการดูสกุชชี่แท้ไม่แท้นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะสกุชชี่เรามีอยู่2ไซส์นะคะ มีอันนี้นะคะ แล้วก็มีอันนี้นะ สำหรับคนที่ดูเป็นแล้วก็โอเคนะคะ นี่จะมีสกุชชี่2ขนาดนะจ๊ะ เราไปดูกันเลยนะคะสกุชชี่นะสกุชชี่ไม่แท้เนี่ยมันจะเด้งนะคะ อันนี้เด้งปะมันขึ้นตามมือเลยนะ เห็นปะเห็นปะ ดูชัดๆนะ เห็นไหมคะ มันเด้งตามมือเลยนะ ต่อไปอันนี้นะคะ เราขึ้นมาปุ๊บ เห็นไหมคะ มันจะรอเอาขึ้นมาปุ๊บมันก็ขึ้น เนี่ยค่ะ มันรู้สึกว่านุ่มแล้วมันจะรู้สึกไม่ติดมือนะคะ เวลาเอาขึ้นมาแล้วมันจะไม่ติดมือ เนี่ยมันจะไม่ติดมือ ถ้าเกิดอันนี้ติดแน่นอนนะคะ เนี่ยนะ ดุ๋มดุ๋มเนี่ยนะเห็นไหมขอจบการรีวิว ขอจบการรีวิว แต่เพียงเท่านี้ วีขอตัวไป อาบน้ำก่อนนะ เจอกันคลิปหน้าจ้า